เรื่องราวของพิมพ์แขหญิงชาวบ้านวัย 60 กว่า ที่ยังคงโศกเศร้ากับการจากไปของสามีผู้เป็นที่รัก ทุกเช้าเธอยังคงชงกาแฟสองแก้วเสมอ เหมือนตอนที่สามียังอยู่ เสือชายเพื่อนบ้านที่แก่กว่าเธอ 5 ปี เขาย้อนเวียนถามไถ่สารทุกข์สุขดิบพร้อมนำผลไม้มาฝากอยู่เสมอ แม้พิมพ์แขจะมองเขาเป็นเพียงเพื่อนบ้าน เพราะใจเธอยังคงมีแต่สามี เสือก็ไม่เคยย่อท้อ จนกระทั่งวันหนึ่ง พิมพ์แขล้มป่วยหนัก ปวดท้องจนเดินไม่ไหว เสือสังเกตเห็นความผิดปกติจึงเรียบขึ้นไปบนบ้านและพบพิมพ์แขนอนซมอยู่ ด้วยความไม่รอช้า เสืออุ้มพิมพ์แขขึ้นรถปิกอัพพาเธอไปโรงพยาบาลทันที หลังจากกลับมาถึงบ้าน พิมพ์แขตระหนักได้ว่าการอยู่คนเดียวเมื่อยามเจ็บป่วยนั้นลำบากเพียงใด เธอจึงเปิดใจให้เสือ ทั้งสองช่วยกันเก็บผักทำกับข้าว และในที่สุดก็ได้เข้าพิธีผูกข้อไม้ข้อมือแบบเรียบง่าย เพื่อเริ่มต้นชีวิตคู่บทใหม่ด้วยกัน ตอนนี้พิมพ์แข ก็ยังชงกาแฟสองแก้วเหมือนเดิม แต่กาแฟอีกแก้วนั้นเป็นของเสือ